ครับวันนี้เรานั้นกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งครับช่องแฮมสเตอร์สุดปวด999วันนี้เราจะมาเล่น map ไทยประมาณ6 map นะครับรวม map ไทย6 map ที่ผมจะเล่นนะครับถ้าใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับงั้นไปดูกันเลย map ต่อไปก็ map City บ้านนาที่เขาเพิ่งอัปเดตเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์นะครับถ้าใครเคยเห็นนี่ไงเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ ถ้าใครไม่รู้จักนี่เดี๋ยว ผมค่อยทำคลิปรวมเพลงที่กระแสดีนะครับ เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์เดี๋ยวผมลองคุยดิ นี่มันกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์นี่หว่า กินอีกที ยำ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  แบบนี้ครับถ้าใครเคยเล่นโคตรสนุกเลยนะครับ มันก็มีชิงช้า ไว้นั่งเล่นแล้วก็ มีเรื่อง อันนี้ก็เป็น ต่างๆ แล้วก็สะพานนะครับซึ่งโคตรดีนะแบบนี้ก็ถือว่า แบบยอดนิยมของผมเลยนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็มีการอัปเดตก็คือ มีโซนนี้นะครับโซนที่ผมบอกเยลลี่เมืองสุรินทร์นะครับ งั้นไปแมปต่อไปกันเลยซึ่ง ผมจะไม่รีวิวเยอะขนาดนั้นนะครับแบบนี้ถ้าใครรู้อัปเดตแล้วก็ผมก็ขออภัยนะครับก็ อันนี้ครับ นี่คือโซนนี้อัปเดตนะครับประมาณโซนพวกนี้อัปเดตนะครับ ซึ่งใครที่ ไม่ได้เล่นซิตี้บ้านน้ำเอ้ยไม่ใช่ใครที่ไม่ได้เล่นแบบติดเกาะมานานนะครับก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้ครับคลิปนี้เจอการอัปเดตงั้นต่อไปผมจะพาไปรีวิวอีก map หนึ่งนะ ไม่ผมจะพาไปรีวิวอีกอันหนึ่งนะโซนนี้เขามีเต็นท์นะครับอันนี้คือการอัปเดตแล้วก็มี ประมาณลาบูบูอันนี้ด้วยครับอัปเดตแล้วก็ไอโซนเขียนพวกนี้ก็น่าจะอัปเดตสถานที่อื่น งั้นก็ไปต่อเลยนะครับ ซึ่งโซนนี้ก็อาจจะเป็นทางต่อแล้วก็มีอันนี้เต็นท์บนน้ำด้วยนะครับนี่ ผมจะรีวิว6 map ไทยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับก็มีการอัปเดตมากมายมีชุดนักเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ดู นี่ นักเรียน ชุดนักเรียนนะครับก็ มีการอัปเดตหลายๆมากมายนะครับ และฝั่งนู้นน่าจะอัปเดตอะไรท่านผู้ชม ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้ก็ถือว่าดีนะครับ มี ในโซนนู้นน่าจะเป็นโซนอัปเดตนะครับ ส่วนโซนอื่นๆน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไม่รู้นั้นไป map ต่อไปกันเลย ต่อไปก็ map speed หรือ map ขับรถนั่นเองครับ ซึ่ง map นี้ครับ เป็น map ที่ผม เป็น map น่าจะเก่าแน่ดูครับ เป็น map ไทยที่โคตรไทยเลยนะครับ ซึ่งเป็น map ที่3ของการรวม map ไทยของผมนะครับ ซึ่งก็มอเตอร์ไซค์ก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ ถ้าใครหามอเตอร์ไซค์ไม่เจออยู่ตรงนี้นะครับนี่ มอเตอร์ไซค์ที่ผมจะเลือกคือสีแดง เพราะว่า ผมชอบสีแดงมากเลยครับ เอาอะไรอะครับเนี่ยแย่งที่หรอ เฮ้ยแย่งที่อ่ะเพื่อนแย่งที่ ของข้อเอาไหมนะครับ นี่รถแดงนะครับนี่ เดี๋ยวนะ ขับได้จริงวะเนี่ย นี่นะครับ แมปไทยย้อนยุครถก็จะเหมือนไทยแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขับไปก็แล้วกัน เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เดี๋ยว ผู้ชมนั้นผมขออนุญาต ลองใหม่นะครับ เดี๋ยวลองใหม่แป๊บนึงนะครับขอตัดแป๊บท่านผู้ชมแทนที่ผมจะได้ขี่มอเตอร์ไซค์ นี่อยู่ดีผมก็พักเฉย ผมมีวิธีสอนนะครับนี่ ถ้าคุณขี่รถไปแล้วคุณก็กด แอร์เนี่ยคุณจะกลายเป็นตัวนี้เลย ตอนแรกน่าจะล่องหนแต่ตอนเนี้ยโอ้โหสี่เหลี่ยมเลย ลอยไปมานะครับนั้นก็ไป map ต่อไปได้ลืมบอกไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนั้นไป map ต่อไปเลย map ไทยต่อไปก็น่าจะเป็นอะไร ถ้าใครรู้จักก็อย่าลืมโกแก่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ อันนี้ผมจำไม่ได้ละ ซึ่ง แบบนี้ก็มีแบบไทยๆนะครับ นี่ แค่แบบเนี้ยก็ไทยแล้วท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเซเว่นนะครับ เราไปรีวิวเซเว่นดีกว่าดูซิว่าเป็นไงเซเว่นก็ อันนี้เซเว่นของคนอื่นนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาจะว่างที่จะนี่ เซเว่นก็ประมาณนี้ครับก็ยังเขาน่าจะยังไม่เสร็จนะครับแล้วก็มี รถต่างๆมากมาย นะครับ ซึ่งแบบนี้ผมไม่รู้นะว่ามีใครรีวิวหรือเปล่า แล้วก็มีรถเมล์นี้ด้วยนะครับงั้นก็ไปแมปต่อไปกันเลย ผมมีอะไรบอกอย่างหนึ่งนะครับก็ รถนี่มีแบบไทยหลายอันมากเลยนะครับ ซึ่ง โคตรดีนะครับงั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือรถกระบะเขียวนะครับ เดี๋ยวผมขับไปแป๊บนึง บู โคตรสมจริงเหมือนไทยนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็เป็นแบบไทยเหมือนกันนะ เลี้ยวก่อนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวตกน้ำนี่คือคนที่ขับโคตรมึนนะครับตูม เรียบร้อย นี่คือคนเล่น Roblox แบบคนอันนี้น่าจะเพราะ จราจรผมพังแล้วนะตอนเนี้ย ขับตกน้ำอีกอุ้ยเลี้ยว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 ปุ๊บ ขออภัยปึ๊บ อุ้ยตกน้ำนะครับ ซึ่งแบบนี้ ก็เป็นแบบที่ดีมากนั้นไปดูแมปต่อไปนะครับ แบบอันสุดท้ายนะครับ ซึ่งแบบนี้แบบคนรักชาติก็คือแบบรั้วทหารไทยนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้สมัครเลยในรหัสรองนะครับ แต่รหัสหลักก็ยังไม่ได้สมัครเหมือนกันแหละ เพราะว่าที่จริงผมเคยเป็นพลทหารนะครับ พลทหารแล้วมีคนที่โกงยศผมด้วยนะครับ ซึ่งผมก็โคตรแค้นเลย แต่ว่า ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็จำชื่อเขาไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร แต่สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย พอดีรั้วทหารไทย งั้นบ๊ายบาย